คู่นี้ชกกันในพิกัด 57 กิโลกรัมกำหนด 4 ยกนะครับ
ถึงจะไม่ใช่คู่เอกแต่ก็เป็นคู่พิเศษที่เป็นคู่เอกได้คู่หนึ่งนะครับบอกคู่นี้ครับ
ใช่ก็ต้องบอกว่าเป็นนักมวยที่มีกระแสในโซเชียลมีเดียนี่เยอะมากพอสมควรนะครับแฟนๆนี่ถามกันมาตลอดนะครับว่าเมื่อไหร่หยวนโจ๊กเกอร์จะกลับมาวันนี้กลับมาแล้ว
กลับมาแล้วครับ
ครับ
จะเป็นอีกหนึ่งนักสู้กตัญญูนะครับมาจาก Street Fight นะครับต่อสู้บนสังเวียนเพื่อนำรายได้ครับไปเลี้ยงดูคุณแม่ครับก็ถือว่าเป็นนักชกกตัญญูเป็นแบบอย่างที่ดีเป็นอินฟลูเอนเซอร์คนดังในวงการแพลตฟอร์มที่น้องๆเอาเป็นแบบอย่างได้ครับเรื่องของความกตัญญูพ่อแม่ครับ
ครับ มาดูครับการ comeback กลับมาครั้งนี้นี่เดี๋ยวบอกว่าก็เตรียมตัวฟิตซ้อมมาเป็นอย่างดีครับ ความพ่ายแพ้ครั้งที่แล้วนี่ถือว่าเป็นประสบการณ์โอ้ยนี่ครับ
โอ้
บวกซ้ายหมัดเดียวร่วงเลยครับ
โอ้โหนี่แหละครับไหวไม่ไหวครับเต็มหูจอครับคาจอไปเลยครับโอ้โหเรียบร้อยครับในเกมครับ45
เรียบร้อยครับ
วินาทียกแรกเท่านั้นครับเหยินโจ๊กเกอร์ครับเป็นเกมเอาชนะน็อกไปครับสะใจทีมงานครับ
โอ้โหบวกเต็มนะครับ นี่ทางเต็งยอนนี่ยังไม่ฟื้นเลยครับแม่มี
โอ้มีพื้นข้างเดียวด้วย
โชว์ความแข็งแกร่ง
นี่แหละครับประสบการณ์ไฟต์ที่แล้วของเขาครับ
โอ้โหนี่ครับ
ทำให้เขาแข็งแกร่งมากขึ้นในไฟต์นี้ครับผม
แล้วชอบเห็นมากยังมึนอยู่เลยนะครับยังไม่หายเลยครับ
ไม่ทันตั้งตัวครับ
โอ้โหบวกซ้ายเต็มเลยครับเดี๋ยวต้องดูภาพช้าอีกครั้งหนึ่ง
อย่างที่ต้องไปเอาถุงมืออาชีพมาใส่สู้แล้วครับเพราะว่ามีตัวแทนด้วยนะเบนมาเอ้านี่ครับเป็นโหคู่ไฮไลท์ที่จบเร็วมากครับมาดูภาพช้าครับ
เดี๋ยวดูภาพช้าอีกทีครับจังหวะบวกนะครับเต็มๆเลยครับ
ปังโอ้โห
ซ้ายเลยครับ
จุดสลบครับ
ร่วงตามหมัดเลยครับ
โชคดีนะว่าแขนเกี่ยวเชือกไม่ได้
ปั้งเนี่ยครับโอ้โห
ดูแขนขวาเกี่ยวเชือกไม่งั้นหน้านี่ฟาดไม่ได้นะ
ใช่ครับ ใช่ครับ โอ้โหพยายามจะลุกครับแต่ว่าแหมประสาทการทรงตัวนี้โดนทำลายไปแล้ว
จุดสลบครับเข้าจุดโฟกัสพอดีครับครึ่งปากครึ่งจมูกโดนตรงนั้น